สวัสดีทักทายยามสาย วันนี้มาถอนหญ้าข้าวเพื่อนๆ มาถอนหญ้าข้าว รกมาก ฝั่งนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆ ถอนสองสามวันนี้แล้ว ได้แล้วตาหนึ่งเพื่อนๆ รกมากเราก็ถอนใส่ถุงปุ๋ย ถอนใส่ถุงปุ๋ยเราก็มาเทข้างบนเพื่อนๆ เนี่ย หญ้า มันเหมือนหญ้าแบบข้าวอ่ะเพื่อนๆ อย่าคิดว่าเป็นข้าวนะเนี่ย มันเป็นหญ้า ต้นมันคล้ายๆข้าวอ่ะ เราก็มาเทให้มันเป็นปุ๋ยอยู่นี่ข้างบนเนี่ย ในป่าทุเรียนของเรานะเพื่อนๆ ข้าวเราก็จะได้ขึ้น เสร็จแล้วตานี้เหลือตาโน้น เหลือตาข้างหน้าโน่นอ่ะเพื่อนๆ ตานี้ถอนเสร็จแล้วสามวัน ถึงจะเสร็จตานี้ เหลือตาข้างหน้าอีก ทักทายจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ